คนที่เกิดในวันอังคารน่ะ มันมีจุดเสน่ห์ตรงไหน ที่คนเนี่ยเขาต้องยอมเราบ้าง คนเกิดอังคารนะ เวลาที่เราเกิดมาแล้วเนี่ย พลังมหาเสน่ห์ของเราอ่ะ มันอยู่ที่ความมีชีวิตชีวาไง คนที่เกิดในวันอังคารน่ะ เป็นคนที่มองโลกด้วยสีสันที่สดใสมากกว่าคนอื่นนะ กล่าวคือจะมีแง่มุมของความสนุก พวกเรานะ เราเนึกถึงตอนที่เราเป็นเด็กเป็นเล็กอะเวลาที่เราจะไปลุยไปเที่ยว ไปทำอะไรแบบสนุกสนุก มันๆทำหามห้าวๆเหมือนกับหลุดๆหน่อย เสี่ยงๆหน่อย เล้าใจหน่อย เราอ่ะจะมีเพื่อนบางคนหลายๆคน ที่เขาอ่ะเป็นตัวนำนอเป็นตัว <laughs> เขาเรียกนะ เป็นคนที่อาจจะไม่ใช่หัวหน้ากลุ่ม แต่ชอบที่จะทำอะไรเสี่ยงๆแล้วเพื่อนเห็นแล้วก็สนุกตาม บางทีก็เสี่ยงมากจนไม่กล้าไปทำด้วยนะ แต่ว่าชื่นชมสนุกสนาน ชอบเป็นตัวโจ๊กเออให้เพื่อนเอ่อเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะถ้าเป็นสมัยนี้เขาเรียก ice breaking คือทำลายกำแพงของของมาด <laughs> ใครที่ใครที่เอ่อรู้จักคนเกิดอังคารนะ สมมติตั้งใจจะเก๊กมาดอย่างดีนะ โอ้โหแบบอย่างนู้นอย่างนี้นะ พอไปเจอคนเกิดอังคารนะ มันเหมือนกับไม่จำเป็นต้องมีฟอร์มมีมาดอะไรของคนเกิดอังคารเขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่เอาใจอ่ะ เอาตัวตนตัวเองอ่ะ ออกมาให้คนอื่นอ่ะ เขารับรู้แล้วมันก็แปลกอย่างพวกเรา เวลาเราอยู่ใกล้คนเกิดวันอังคารนะ เราก็จะมีความรู้สึกผ่อนคลายนะ ผ่อนคลายไปกับเขา เหมือนกับว่าในโลกนี้เนี่ย มันไม่จำเป็นจะต้องมีอะไรที่มันมาคอยใส่หน้ากากเข้าหากัน เราจะรู้สึกได้ทันที เพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกสิ่งที่มันจะตามมากับคนที่อยู่ใกล้เกิดวันอังคารนั่นคือ จะรู้สึกนะ ไว้ใจ ไว้ใจ เพราะอะไร เวลาที่เราอ่ะ เจอคนที่เขาจริงใจใช่ไหม โดยหลักธรรมชาติของการตอบแทนแล้วเนี่ย เราก็จะให้ความจริงใจกลับ อ่ะพวกเราคิดว่าถูกต้องแบบเหมือน อาจารย์ยิ้มให้เราอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกว่าเราอยากจะยิ้มกลับมาไหม หลักการเดียวกัน คนเกิดวันอังคารเนี่ย โดยหลักของ พลังเสน่ห์เขาแล้วเนี่ย เวลาที่เขายิ้มแล้วโลกมันสดใส เป็นคนที่ลักษณะยิ้มแบบปากกว้าง <laughs> เห็นฟันทุกซี่เลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรเคลือบแคลง มันจึงเป็นจุดเสน่ห์ที่ ทำให้คนเขา ให้ใจกลับมา เป็นไปได้สูงนะ ว่าเวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย จะมีคนมาคอยห่วงใย อย่างสมมติเรื่องของความรักเนี่ยเขาพูดหน่อย คนเกิดวันอังคารเนี่ยนะ เวลามีคนรักเนี่ยนะ คนรักของคนเกิดวันอังคารเนี่ย เขามีแนวโน้มสูงเขาจะไม่ได้รักอย่างเดียว เขาจะรักนะพวกเราบวกกับห่วง <laughs> แปลกๆไหมคล้ายๆกับว่า คนอังคารเนี่ย เขามีความเป็นเด็กในตัวสูงไง ถึงแม้ว่าจะอายุมากแล้วนะสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบนะ แต่เราสังเกตนะคนที่ดูอ่อนกว่าวัยเสมอ เพราะความทะเลนเพราะความ อารมณ์ดี มันทำให้หน้าเด็กเพราะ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